เลขอ้อมื้อนี้
กราบนมัสการค่ะปู่
สาธุสาธุ
จ้ะแนวทางลาวพัฒนาของปู่นะคะสุดยอดมากๆนะคะหนึ่งเก้า <laughs> เข้าอีกแล้วค่ะปู่หลังจาก
เยอะมันมาบ่
ผู้ใดปู่
เจ้าเยอะแล้วมันมาบ่มื้อนี้วะน้อง
บ่ทันได้มาอยู่เพิ่นสิมื้อเลขออกพุ่นล่ะ
นะครับ โทรมาเลยก็บ่ได้รับขอโทษหลายๆเพราะว่าติดอยู่งานศพครูบาอาจารย์อยู่พุ่น
จ้ะ เอาบัดนี้ อ่า วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดของปู่ลาวพัฒนา
โทเก้าแหละ
ค่ะก็คือเลขมันออกเก้าสี่หนึ่งเก้าสามสี่เนาะค่ะปู่เนาะ ข้างล่างคือหนึ่งเก้าข้างบนคือเก้าสามสี่เลขปู่เนาะค่ะวิ่งรูดเนาะค่ะสี่กับมาเนาะค่ะสี่มาบน เก้ากับมาบนอยู่มาหลักร้อยแล้วก็เป็นล่างพร้อม ป้าดเลขวิ่งเลขรูดปู่เข่าทั้งสองตัวเนาะค่ะ แล้วก็ชุดวินของปู่นี่ อ่า มาทั้งสี่เนาะค่ะสี่กับมาสามกับมาเนาะจ้ะแล้วก็เก้าก็มาเนาะชุดวินนี่ แล้วก็หนึ่งเก้าเข้าหนึ่งเก้าล่างตรงๆไหมคะปู่ให้หนึ่งเก้าตรงๆไหม หนึ่งเก้าล่างมาตรงๆเลย
มันบดหลุดเพราะสองงวดหรอกเลยปู่ยังหลุดของงวดหนึ่ง
มานี่
เคยเฮ็ดมา
แม่น
แล้วมันสิยาว
หลักสามปู่ให้หกสามเนาะค่ะ หกสามสามหกสามเจ็ดสามเก้า ออกสามสี่ หนีไปอีกสองแต้มหกสามสามหกเนาะสามเจ็ดอันนี้ก็เกือบแตกบนล่าง <laughs> ถือว่า ถือว่าเข้า ดีมากๆเนาะค่ะหลังจากหลุดงวดเดียวเนาะค่ะปู่เนาะ
หลุดงวดเดียวเป็นงวดที่แปดบ่เมื่อวานน่ะ
อ่าเมื่อวานนี้จำบ่ได้ได้ว่าเขียนเป็นเจ็ดนะค่ะปู่เพราะว่าเอกสารเก่าอยู่พูน
มันได้แปดงวดเก้างวดนี่เลยนะโยม
อ๋อบ่คันซั้นงวดที่แล้วก็แสดงว่าเป็นงวดที่แปดนะแม่นบ่
งวดที่เจ็ดงวดที่เจ็ดงวดที่แปดนะงวดที่แปดเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานนี่งวดที่แปดบ่จ้ะ
มันเข้าไป ห้างวดหกงวดมันหลุดสองงวดนี่มันโยง
แสดงว่าเมื่อวานนี่มื้อวานมื้อวันนั้นเป็นงวดที่แปด ต่อไปก็สิเป็นงวดที่เก้าเนาะปู่เนาะ
เห็นโยมมองแน่เทปเก่าวันวัน วันที่ยังมันออกวันละมาน่ะ ลงที่เท่าไหร่วันละมาวันที่สิบเอ็ดบ่
วันที่
วันที่เจ็ด
อ๋อสิบเอ็ดมันงวดที่เจ็ดอันนี้ก็สิบสามงวดที่แปดบัดนี้งวดที่เก้าเนาะปู่เนาะ
เก้า
จ้ะ อันผู้ใดอยากร่วมสร้างทางน้ำปูเนาะค่ะใครมีโชคมีลาภกับปู่อยากร่วมสร้างทางเขาวัดเนาะค่ะเทคอนกรีตค่ะ ตามนี้เนาะค่ะล่างสุดเด้อ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาซอยปูน้ำแน่เนาะค่ะ เก็บเล็กผสมหน่อย ได้เท่าใดก็เฮ็ดไปเนาะค่ะปูเนาะจังค่อยสร้างค่อยแปลงไป
เรื่อย
จ้ะ ไปเรื่อยๆสร้างบารมีเพิ่มบาเติมบารมีตัวเอง บุญนี่คันบ่เฮ็ดบ่เพิ่มบ่เติมนี่ก็ใช้หมดไปเนาะค่ะต้องเติมอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะปูเนาะ
เพิ่มบารมีก็ของนั่นแหละ
จ้ะ
จับภายในทำได้เฉพาะตนเองนั่นแหละ ผู้อื่นเขาเฮ็ดให้ก็ได้ของเขาก็ได้ส่วนหน่อย ของของเพชรนี่ได้เต็มเต็ม
จ้ะ บัดนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้าทางช่องโจพารวยเนาะค่ะของปูเสือเด้อ
หนึ่งรูด
แนวทาง แนวทางเดี๋ยวเด้อค่ะปูเขียนหัวข้อกันไอ้ บัดนี้งวดวันที่สิบห้าเนาะค่ะปู สิบห้าสิงหาคมเด้อ หกแปดเนาะ ลาวพัฒนา มีลาวพัฒนามีรัฐบาลไทยเนาะค่ะเพราะว่าใกล้รัฐบาลไทยออกแล้วอันนั้นวันศุกร์เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเป็นคลิปสรุปรัฐบาลไทยเดี๋ยวตามปูให้เนาะจ้ะ บัดนี้วิ่งเอ่อชุดวิ่งก่อนบ่ค่ะปู
เว้น
จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าบ่จ้ะ
เลขเลี้ยงเลย
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าเนาะค่ะบัดนี้วิ่งรูดค่ะปู
หนึ่งรูดเอา หนึ่งกับสองกับสามเนี่ยข้างหน้า
มีหนึ่งเนาะค่ะ หนึ่งกับหยังปูสองสามบ่
สอง สองสาม แต่ตัวเด่นมันที่สุดคือ เลขสามกับเลขสองสองตัวนี่มันจะมาหนึ่งตัว
สองกับสามบ่จ้ะเด่น
สองกับ
เด่นสองกับสามเนาะ
อืม
มาสองตัวบ่ได้บ่สองกับสามนี่มานำกัน
สองกับสามก็ปู มักรูดสอง
ปูมักสองบ่จ้ะ
สองผู้ใดมักสามก็เอาสาม
แต่บางหันก็มานำกันสองตัวอยู่คันรูดสามตัวมาสองตัวก็ยังได้อยู่ดีเนาะปูเนาะได้กำไรอยู่ดิ
ว่าตัวนี้ก็สามตัวกับหนึ่งสองสามนั่นแหละ
จ้ะ เลขเน้นคือสองกับสามบ่ค่ะเลขวิ่งเลขเอาเน้นที่สองแล้วกันเนาะเลขวิ่งรูดเนาะ
สองสองรูดสองตัวเดียว
จ้ะ เน้นที่สอง บัดนี้สามตัวค่ะปู
สองห้าหก
สองห้าหก แม่นบ่ปู
เออสองห้าหกสองห้าสี่
สองห้าหกนะคะสองห้าสี่ค่ะ จ้ะ
สองหนึ่งสี่สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่งค่ะ
เออสามหางอ่ะ
จ้ะ บัดนี้ชุดสองตัวค่ะ
สองตัวมีสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่ง
สองหนึ่ง สามหนึ่งสี่หนึ่งค่ะ
ห้าสี่ห้าหก
ห้าสี่แล้วค่ะห้าหกค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
สามหก
สามหกค่ะ ยังอีก
เจ็ด เก้าสี่
เดี๋ยวด้วยค่ะอ่าหกสี่หกเจ็ดสามหกเก้าสี่บ่ค่ะปู
เก้าสี่เจ็ดสี่
เก้าสี่นะคะแล้วก็เจ็ดสี่จ้า
สองสี่สองห้าจบ
แล้วก็สองสี่เนาะค่ะ สองห้าจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับสิบสองชุดนะคะสิบสองชุดมาดูตัวเน้นเนาะค่ะปูสิเน้นให้ เอาตัวเน้น
เน้นหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
เน้นที่สี่หนึ่งเนาะค่ะ
แล้วก็สองสี่ห้าสี่
แล้วก็สองสี่เนาะจ้ะ แล้วก็ห้าสี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวใดอีกปู
จะคู่แล้ว
สามจ้ะ
สามคู่เอาสองหนึ่งนำ
สองหนึ่งด้วยเนาะจ้ะ
สองหนึ่งร้อยเอา
จ้ะ
สองห้านี่อ๋อ ห้าคู่
สองห้าน้ำแม่นบ่จ้ะ
อืมสองหนึ่งสองห้า
จ้ะ
ตัวเน้นปูเนี่ย จักรูดมันรูดสองเนาะ
จ้ะ
ติดสองเน้นหมดทุกคู่วันเถอะ
จ้ะ ตัวเน้นมีสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่สองสี่สองห้าถือบ่ค่ะปู
เนี่ย
สามตัวเน้นตัวใดจ้ะ
เน้นห้าสี่สองห้าสี่
สองห้าสี่เนาะค่ะ
สองห้าสี่กับสองสี่ หนึ่ง
สองสี่จ้ะสองห้าสี่กับสองสี่หนึ่งชุดเน้นนะจ้ะส่วนเลขวิ่งรูดกับสอง ฮะ
หลักสองมันรูดได้มันมันเป็นมันติดหลักร้อยน้ำนะ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นรูดสอง
ติดหลักร้อยด้วยเลขหลักสองเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เอาขอทวนตัวเลขก่อนเด้อค่ะปู ลาวเพื่อนบ้านเนาะค่ะลาวพัฒนาดูหัวข้อเด้อเด้อ เอฟ ซี ก็คือปู่เสือสิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาวันศุกร์เนาะค่ะ ชุดวินมีหนึ่งสองสามสี่ห้าเลขเลี่ยงเนาะจ้ะ แล้วก็วิ่งรูดมีหนึ่งมีสองมีสามเน้นที่สอง สามตัวมีสองห้าหกสองห้าสี่สองสี่หนึ่งเน้นๆคือสองห้าสี่กับสองสี่หนึ่งเนาะจ้ะส่วนเลขสองตัวมีสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ห้าหกหกสี่หกเจ็ดสามหกเก้าสี่เจ็ดสี่สองสี่สองห้าเน้นๆมีสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ สองสี่สองห้าเนาะค่ะถูกบ่ค่ะปู
เออ
จ้ะ
เพราะว่าเพราะหลักเลขสี่เลขสองมันมันไปไอ้ ทั้งสิบทั้งร้อยทั้งหน่วย
ค่ะ
หลักตัวเลขสองตัวเดียวได้มันสิไปได้ทั้งสามหลักเลย
อ๋อ เลขสองเดียวคือเก่งมันเนาะเพิ่นไปได้หมด
ไปหลักร้อยได้หลักสิบหลักหน่วยได้
จ้ะ
ก็สูตรผสมตัวนี้เลขสองจับมาใส่หมู่คือ
จ้ะ นี่ค่ะ
ร้อยหน่วยสิบมาเบิ่งกับพิจารณาให้ว่ามู พอซื้อกระซื้อ
จ้ะ
ขอขอบคุณเด้อแอดมินที่โอนเงินเขามาให้หลวงปู่เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำกันก็ขอบารมี เพิ่มบุญเพิ่มบารมีให้ญาติโยมนั่นน่ะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ให้ได้เป็นมหาเศรษฐี ทำทุนพระพุทธศาสนาเลยไปเด้อโยมทุกคนสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อค่ะปู่ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซีแฟนช่องโจพารวย
เฮง
ค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยเด้อโจ
สาธุค่ะปู่ค่ะ ค่ะ
ต่อหวดเฮงเฮงรวยรวยจะเป็นมหาเศรษฐี
จ้ะ ค่ะปู่
สาธุสาธุ
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
สาธุเฮงเฮงรวยรวย
จ้ะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะถ้าถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะ ให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนข้ามโขงไปลาวกับแนวทางของปู่เสือ เนาะค่ะก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ